Let's party! Party like Seaweed Crush. Seaweed Crush. Party like Seaweed Crush. Seaweed Crush. Party like Seaweed Crush. It's crunchy time. Taokaenoi time.
เขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถึงเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลย ที่เขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก ที่เขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า
ก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเพลง ที่จะร้องให้พี่แฟนคลับฟังกันตอนนี้นะครับผม พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วก็ เชิญฟังได้เลยครับ ช่วยกันได้นะครับเพลงนี้
เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปเคยไหมบางทีคำพูดมันไม่ยอมตรงกันกับใจทั้งที่พยายามและไม่ว่าจะเตรียมตัวสักขนาดไหน เหมือนฉันยังที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริงและถึงแม้ข้างในพยายามพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง อย่างที่ตั้งใจ แต่มัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉันเปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้ จะ ตลอดไป ฉันรู้ดีว่าบางทีมันก็ดูเหมือนน่ารำคาญแต่ฉันจะพยายามที่จะพูดออกไปให้หมด
สวัสดีครับ สุภาษิตเหรอครับ อ๋อคำสุภาษิตตกใจนึกว่าสุภาษิต ได้ครับ ลูกอมเหรอครับ อ๋อกล้วย อ๋อปอกกล้วยเข้าปาก ว่ายน้ำเหรอ เข็มเหรอครับ งมเข็มในมหาสมุทร อ๋อเนี่ยงม ขุด มันคืออะไรครับอันนี้ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำบนท้องฟ้า ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว คำตอบคืออะไรครับ
เปีย ผม ปิดปาก ปิดตา ผมบัง เจดี เส้นผมบังภูเขา สุดยอดครับ กำ ดีกว่ากำ ผมยอมนี่ผมไม่รู้ อ๋อจับปลาสองมือ เสียดายข้อนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆว่าผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ สวัสดีปีใหม่แฟนๆของ Taokaenoi ด้วยนะครับผมGulfKanawut นะครับปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องนะครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ปีนี้แล้วไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้านะครับก็ไว้เจอกันนะครับผม Happy New Year นะครับ ฝากติดตาม YouTube Channel ของ Taokaenoi นะครับผมก็จะได้เห็น Behind the Scene ของผมนะครับแล้วก็นี่กับน้อง Taokaenoi นะครับผมไว้เจอนะครับ
Seaweed Crush It's crunchy time Taokaenoi time Seaweed Crush.